ครับ สวัสดีครับ ครับผมมื้อนี้สิมา ทำวิธีการหยดน้ำให้หมูกินเนาะครับเฮ็ดน้ำหยดครับ เพิ่น มีพี่คนหนึ่งขอมานะครับว่าเป็นจั่งใดครับ อันดับแรกนะเราก็เปิดน้ำใส่ถังนะครับ ถังผมเป็นถังน้อยนะครับ ถังประมาณห้าหรือสิบลิตรนี่แหละครับผู้รับเหมาเฮ็ดให้ แต่บางหลังจะเป็นถัง ใส่น้ำนะครับถังยี่สิบลิตรครับ ครับจะหลังจากนั้นจะมีวาล์วนะครับ มันมืดครับผม ครับหลังจากนั้นจะมีวาล์วน้ำหยดครับ ไม่ถาปรับครับเซลคอยเอาแห้งครับ เราสามารถปรับได้ครับ จะจะมีกรวยนะครับไว้รองรับน้ำ เพื่อให้มันหยดนะครับ ครับผมตามรูปแบบเดี๋ยวพา เป็นท่อลงมานะครับ ท่อมากับถังอาหารครับ จากนั้นก็จะมาหยดลงนี้นะครับ แล้วก็หมูก็จะมากินอาหารครับซอยให้หมูบ่เล่นอาหารครับ อย่างหนึ่งแล้วก็ล่อหมูมากินนะครับ เปิดน้ำล่อนำครับ ถ้าเบ็ดน้ำหยดนะครับ อาหารนี่จะ สะซ่ายเลยนะครับเต็มคอกเต็มพื้นนะครับ จังคอกนี่ครับ บางคอกก็เรียกกินนะครับบ่กินอาหารไซโลครับเพราะว่ามันมุนครับอาหารไซโลคอกนี่จะกินแต่อาหารเม็ดครับ กินเป็นถุงครับ ให้กินอาหารไซโลนะครับเล่นอย่างเดียวครับบ่กินระบบออโต้เฟรนะครับที่ผมกำลังปั่นอยู่เนี่ยครับ จะมีสองคอกนะครับที่บ่กินอาหารไซโล นอกนั้นกินไซโลหมดครับ แต่ว่าผมบ่เฮ็ดน้ำหยดครับยามเว็น ส่วนมากจะมาเปิดน้ำให้กินเอานะครับ เพราะว่าเฮ็ดน้ำหยดแล้วอาหารมันเน่าครับ บ่สู้เราเปิดไว้เดี๋ยวครับแล้วหมูสิแล่นมากินนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับใส่ขี้หยังเรียบร้อยเบิดแล้ว มีแต่ปั่นอาหารซื่อๆครับ เปิดไว้ครับ มันเต็มเราจั่งเข้ามาปิดอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับจั่งเต็ม นี่ครับคือจั่งสิเป็นอาหารนะครับนี่ อาหารมูลหมูก็เล่นครับส่วนมาก มันสิกินแต่ที่เป็นเม็ดครับบ่ดีปานใดดอกครับ ไซโล ดีแน่แต่สำบายเราครับแต่สำหรับหมูมันมักเล่นครับ เราก็เสียผลประโยชน์ไปใน การ ต้นทุนอาหารนะครับ ค่า เอฟ ซี อาร์ อาจจะสูงจักหน่อยครับ ผมจะเฮ็ดแต่ยามแลงนะครับน้ำหยดยามเว็นบ่เฮ็ดเลยครับ เปิดน้ำให้กินเอาพยายามเข้ามาคอกหมูดูๆครับ มื้อหนึ่งบ่หลุดก็สิบเที่ยครับ เข้ามาเปิดน้ำให้หมูกินหมูก็สิใหญ่เร็วนะครับมื้อนี้หมูผมสองเดือนยี่สิบมื้อนะครับ ขนาดโตส่ำนี้แหละครับ อีกสองเดือนครึ่งนะครับจับครับจับเดือน กรกฎาครับ หมูซีพีเลี้ยงห้าเดือนนะครับ ครับหมูสองเดือนสิบ กว่าวันยี่สิบวันประมาณนี้ครับบ่เกินนี้ ใหญ่ดีครับบ่ต้องห่วงเลย ส่วนนี้เลี้ยงง่ายครับ แล้วอีกหลังหนึ่งเป็นเพิร์ดครับเพิร์ดเขา เพิร์ดมาจากแม่พันธุ์เนาะครับ แต่ว่าบริษัทมีแนวซอยเราอยู่ครับบ่ต้องห่วงครับ เป็นมาจากแม่พันธุ์ ครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ